รดน้ำเข้าไปนะครับรดน้ำเข้าไปนี่ครับความชื้นเริ่มเริ่มลดนะครับดูครับลดหวบเลย สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำระบบน้ำนะครับอัตโนมัติโดยทำการสั่งผ่านมือถือนะครับเนื่องด้วยผมเนี่ยเคยต้องเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับบ่อยมากๆนะครับมันก็ทำให้การรดน้ำผักนะครับก็เป็นไปได้ ยากลำบากนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่สวนนะครับอาจจะต้องเดินทางไกลอาจจะพักค้างคืนอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องแบบอาศัยพ่อกับแม่หรือพี่ชายนะครับให้มาทำการรดน้ำให้นะครับแต่บางครั้งมันอาจจะไม่สามารถที่จะไปแบบบังคับท่านหรือไปบอกท่านให้ท่านมาทำให้นะเราก็สงสารนะครับ ก็เลยนะครับมีความคิดมีไอเดียที่จะทำในเรื่องของระบบน้ำอัตโนมัตินะครับโดยทำการสั่งผ่านมือถือ และก็มีการวัดนะครับอุณหภูมิวัดความชื้นอะไรต่างๆโดยสามารถแสดงผลมอนิเตอร์นะครับผ่านมือถือของเราได้เลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมได้ทำการเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็หาบอร์ดอะไรต่างๆนะครับมาประกอบนะครับก็ครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะมาทำการรีวิวนะครับให้ทุกคนได้ดูกันและก็ทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้กันในวันนี้นะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ วันนี้ตัวพระเอกหลักๆของเขาเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวบอร์ดตัวนี้นะครับบอร์ดชื่อว่า อี เอส พี นะครับแปดศูนย์หกหก หรือแปดสองหกหกนะผมจำไม่ได้แล้วผมขอดูก่อน อ่าแปดสองหกหกนะครับก็เป็นบอร์ดที่สำเร็จรูปนะครับสามารถเขียนโปรแกรมเข้าไปฝังในนี้ได้เลยนะครับและส่วนต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่าตัวนี้ก่อนนะฮะนี่จะเป็น relay นะครับในการสั่งปิดเปิดนะครับอุปกรณ์ปั๊มในวันนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับของอากาศนะครับว่าอุณหภูมิกี่องศากี่องศาก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวนี่ครับเป็นวัดความชื้นที่อยู่ในดินนะครับก็จะเป็นตัวแท่งแบบนี้นะครับปักเข้าไปในดินนะครับโดยผมจะ ใช้ตัวกระถางผักตัวนี้นะครับในการวัดอุณหภูมินะครับ ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของปั๊มนะครับวันนี้ผมใช้ปั๊มนะครับปั๊มเล็กๆนะครับโดยยืมของนงมานะครับโดยจะให้ทำการ ขับในส่วนของนี่ครับอันนี้เป็นตัวพ่นหมอกนะครับโดยใช้ปั๊มตัวนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้ ขนาดไหนนะครับและประสิทธิภาพอะไรยังไงเดี๋ยวมาลองติดตามชมกันพร้อมๆกันปั๊มตัวนี้นะครับก็เป็นปั๊มสิบสองโวลต์นะครับโดยใช้กำลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบตสิบสองโวลต์นะครับเป็นแบตตัวเครื่องพ่นยานะครับ ก็นำมาใช้ประยุกต์ใช้นะครับตอนนี้ผมได้ทำการ ติด เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เป็นอุปกรณ์เหลือแค่อุปกรณ์ในส่วนของตัวจ่ายไฟนะครับเข้าไปยังบอร์ดนะครับโดยใช้ไฟห้าโวลต์นะครับวันนี้ผมจะใช้ตัว power bank นะครับในการที่จะปล่อยไฟเข้าไปในบอร์ดโอเคเพื่อการไม่เสียเวลาผมก็จะทำการเสียบเลยแล้วกันนะครับเพื่อทดสอบพร้อมๆกัน โอเคเสียบ แล้วก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวบอร์ดนะครับตอนนี้ก็ อ่าไฟนะครับก็แต่ละตัวครับติดแล้วอันนี้ไฟสีเขียวนะครับสีแดงนะครับตัวนั้นแล้วก็สีเขียวนะครับก็ตอนนี้ไฟเดินเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับทำการเขียนโปรแกรมฝังเข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของอ่าฝั่งมือถือกันบ้างนะครับว่ามือถือของผมนี้ผมเขียนไว้แบบไหนนะครับให้สั่งการอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวสีเขียวนะครับ กดเข้าไปนะครับเช็คสถานะนะครับ นะครับความชื้นนะฮะความชื้นก็เขียนผิดนะครับ เอ้ยไม่โทรเออถูกต้องแล้วก็สถานะนะครับออนไลน์แล้วนะครับออนไลน์นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอแอปของผมนะไม่มีอะไรมากนะครับปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มในส่วนของการเปิดปิดอัตโนมัติก็คือผมจะให้ตัว ระบบนะครับดำเนินการอัตโนมัติโดยวัดค่าจากความชื้นนะครับแล้วก็วัดจากตัวอุณหภูมินะครับซึ่งตอนนี้ความชื้นอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวเรื่องลึกๆเนี่ยว่าเก้าร้อยมาจากไหนนะครับผมเฉลี่ยมาจากเปอร์เซ็นต์นะครับ ความชื้นนะครับที่เหมาะสมกับพืชนะครับแล้วก็ในส่วนของอุณหภูมินะครับอยู่ที่สามสิบสามองศานะครับตอนนี้นะครับตัวเครื่องวัดอุณหภูมิก็คือเครื่องนี้นะครับเครื่องวัดความชื้นก็คือตัวนู้นนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสีขาวตอนนี้ก็คือสถานะปั๊มนะครับคือปั๊มไม่ได้ทำงานอยู่ ปั๊มนะครับมันปิดอยู่ตอนนี้นะครับ มันก็เลยเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ่มต่อมาปุ่มในส่วนของเปิดปั๊มเองนะครับผมจะทำปุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะบางครั้งเนี่ยผมอาจจะไม่อยากที่จะให้มันอัตโนมัตินะครับผมบางทีอากาศมันร้อนนะครับหรือว่ามีความ error ของระบบนะครับผมก็สามารถที่จะเปิดปั๊มเองเปิดปิดเองนะครับตรงโดยปุ่มนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่องของตัวอัตโนมัติกันก่อน ระบบอัตโนมัติ โอเคนะครับพอเปิดแล้วนะครับมัน ตอนนี้ปั๊มทำงาน นี่ครับเสียงปั๊มทำงานแล้วนะครับแล้วก็นะครับนี่ มันก็รดน้ำนะครับ นี่ฮะอ่ะให้ดูชัดๆแบบนี้ก็ได้อะ มาดูความอัตโนมัติว่าทำไมนะครับมันถึงทำงาน ในส่วนตรงนี้นะครับผมเปิดอัตโนมัตินะครับโดยผมตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าถ้าความชื้นมากกว่าห้าร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ความชื้นแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ให้ทำการเปิดปั๊มนะครับเปิดปั๊มขึ้นมาเพื่อ ให้รดน้ำนะครับให้กับผักหรือรดให้กับต้นไม้ของผมนะครับ และในส่วนต่อมาอัตโนมัติอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นอัตโนมัติอุณหภูมินะครับด้านล่างตรงนี้นะครับสีแดงๆนะครับผมจะตั้งเอาไว้ว่าถ้าเกิดอุณหภูมิมากกว่าสามสิบองศาให้ทำการเปิดปั๊มอันนี้เข้าเงื่อนไข เข้าเงื่อนไขทั้งสองตัวเลยนะครับปั๊มก็ทำงานอยู่แล้วแต่ถ้าในกรณีที่ ความชื้นนะครับก็คือมันน้อยกว่าห้าร้อยห้าสิบนะครับ แต่ในส่วนของอุณหภูมิยังร้อนอยู่นะครับก็คืออากาศร้อนอะไรเงี้ยนะครับผมเขียนโปรแกรมไว้ว่าก็ยังให้สามารถอ่าคือคือยังให้ปั๊มเนี่ยทำงานอยู่นะครับเพื่อให้แบบ หมอกออกมาเพื่อให้ไอน้ำออกมาเพื่อลดความร้อนนะครับในอากาศนะครับให้กับน้องผักไม่ให้น้องผักมันเหี่ยว และก็ส่วนต่อมาในส่วนของอ่าสมมุติว่าผมไม่อยากใช้อัตโนมัตินะครับผมก็จะสามารถที่จะเปิดปิดปั๊มเองนะครับโดยปุ่มนี้นะครับโอเคผมจะทำการเปิดปั๊มนะครับ เสียงปั๊มนะครับขึ้นมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ อืมนะครับถึงแม้ความชื้นนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แปดร้อยสี่สิบแปดนะครับแปดร้อยสี่สิบแปดนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะทำการนะครับนำ ตัวน้ำนะครับที่ออกมาจากปั๊มนะครับทำการพ่นนะครับเข้าไปในกระถางใบนี้นะครับโดยนะครับจะมาดูนะครับตอนนี้ความชื้นนะครับในดินอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบสองนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมจะทำการรดน้ำเข้าไปรดน้ำเข้าไปนะครับรดน้ำเข้าไปนี่ครับความชื้นเริ่มเริ่มลดนะครับดูครับลดหวบเลย นะครับลดหวบเลยนะครับ นี่ฮะ ก็คือมันต้องสเปรย์นะครับมันจะได้ทั่วถึงนะครับนี่ผมทำการลดแบบ เจาะจงให้มันโดนในส่วนของอ่าตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับ นะฮะ เปิดใหม่นะครับนี่นี่ ความชื้นประมาณนี้พอดีนะครับผักสามารถเจริญเติบโตได้นะครับไม่เหี่ยวไม่อะไรแน่นอนนะครับไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่ ขึ้นเกิดเชื้อราแน่นอนนะครับถ้าเกิดความชื้นเยอะเกินไปนะครับผมก็จะเขียนโปรแกรมไว้ว่าถ้าเกิดความชื้นนะครับลดลงจนถึงนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะให้ทำการสั่งหยุดปั๊มทันที ตอนนี้ปั๊มก็ยังทำงานอยู่นะครับถึงแม้ว่า ลดลงจนเกินเงื่อนไขที่ผมตั้งเอาไว้แต่มันยังมีอุณหภูมิที่มันสูงอยู่นะครับอันนี้ก็ปั๊มก็ยังทำงานอยู่นะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียนะถ้าเกิดตั้งโปรแกรมไว้แบบนี้ นะครับเดี๋ยวค่อยพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับกับการใช้งานนะครับ ปิด โอเค ระบบนี้เรียบร้อยนะครับระบบนี้นะครับผมจะใช้กับไฟ ดี ซี ทั้งหมดเลยนะครับโดยจะไม่ยุ่งกับไฟ เอ ซี ก็คือไฟบ้านนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะอันตรายนะครับเพราะว่าเรานำไปใช้กับระบบน้ำนะครับกับสวนกับที่กากตากแดดตากฝนอะไรพวกนี้นะครับมันจะอันตรายนะครับจะไม่ค่อยปลอดภัยกับ เกษตรกรที่หรือว่าผมเนี่ยจะที่ไปรดน้ำไปเดินผ่านอะไรเงี้ยนะครับเปียกๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะอันตรายเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับระบบน้ำที่ผมทำการ เซตขึ้นมาก็ระบบนะฮะก็ยัง ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่ามันต้องประกอบเข้าให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งที่โรงเรือนที่ผมทำขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราต้องให้มันอยู่ในร่มในส่วนของชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ตอนที่ผมติดตั้งระบบนะครับ เซตระบบในแบบใช้งานจริงมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็คืออันนี้เป็นการทดสอบอยู่ในร่ม ทดสอบอยู่ให้ทุกคนได้เห็นภาพว่ามันทำงานยังไงเป็นยังไงนะครับ โดยใครที่สนใจนะครับ ระบบตัวนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเขียนคำสั่งอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับความต้องการหรือให้เหมาะสมกับการทำงานของผมนะครับ เพราะว่าบางทีผมผมสะดวกแบบนี้นะครับ ผมก็จะเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับ ก็โชคดีหน่อยที่ได้มีความรู้ทักษะนะครับ ในตอนที่ยังทำงานอยู่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ก็ยังสามารถทำงานในส่วนของการเขียนโปรแกรมป้อนเข้าไปได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องวิถีไทยบ้าน Channel เพียงแค่กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามทุกคลิปนะครับที่ผมปล่อยเข้ามาใหม่ๆนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ